เอาละครับก็มาพบกับผม ต่อจิรายุทธพ่อสุนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับชาวพ่อสุอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม จี ที เอ นะครับผม อันนี้เป็น จี ที เอ แสนหรือเปล่าผมไม่รู้นะเป็น จี ที เอ ออนไลน์เดี๋ยวเราไปบางแสนก่อน นี่นะครับมันเป็น จี ที เอ ออนไลน์นะ เรามาพบกับทีมอันนี้ โอ้โชคสีน้ำเงินนะทุกคนเดี๋ยวเราจะขับ ทัวร์แถวนี้ดีกว่า ยกล้อได้ด้วยโคตรชอบอ่ะ ทุกคนสุดจัด ใครอยากให้ผมทำคลิปสอนดาวน์โหลดก็เมนใต้คลิปได้เลยครับ เฮ้ยโหทุกคนสุดยอดมากเลยอ่ะ เดี๋ยวเราจะไปพันเมตรดีกว่า อันนี้คันที่ผมทำลูกแล้วนะทุกคน หมื่นเมตรหรือเปล่าไม่ใช่พันเมตรเนาะ นี่วะ นี่ไงไปถนนหมื่นเมตรนี่ไง เราจะมาดูว่าเราวิ่งได้เท่าไหร่นะทุกคน ขอลงรถขึ้นใหม่ก่อนดีกว่า ขอขออนุญาตเสกรถใหม่นะครับ ผมไม่สู้เขาทุกคน ผมไม่สู้เขาทุกคน เขาออกตัวก่อนผมอ่ะ แซงเข้ามาทุกคน รถเราวิ่งได้แค่สามร้อยเองทุกคน วิ่งได้สามร้อยรถโคตรช้า โคตรชอบเสียงทุกคน เออทุกคนตอนนี้เรานำนะครับโอ้ตอนนี้เรานำนะทุกคน เฮ้ยไม่เบาไม่เบาเราไม่เบาว่ะ รถวิ่งสามร้อยก็ชนะได้เว้ย เมื่อกี้เขาออกก่อนเรารอบนี้เราต้องออกก่อนเขาทุกคน เพราะว่ามันจะได้แฟร์ๆกัน ในตอนเราเข้าเวร เอาทุกคนเราเด้งเราเด้งออก นี่แหละผมไม่ชอบมันมีปัญหาตรงนี้แหละ มันเด้งออกอะทุกคน เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เมื่อกี้เขาบอกว่าตอนเราเข้าเวร อันนี้คือเราแพ้นะรอบนี้เราแพ้ทุกคน ก็ชิวๆทุกคนไม่เป็นไร เด้งก็เข้าใหม่ทุกคนเราไม่ยาก มันเมื่อกี้เขาบอกว่าตำรวจเข้าเวร เดี๋ยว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 เราจะ ไป ไป หาตำรวจนะครับ ขออนุญาตเอาอาวุธแป๊บนึงนะครับ แล้วก็ใส่ชิลครับทุกคน ไม่เป็นไร ผมแค่อย่าโอ้ อย่ามีคนมาหาเรื่องผมแค่นั้นแหละ เดี๋ยวผมขออนุญาตทำลูกแป๊บหนึ่งนะครับ ไปในเรียนทุกคนไปในเมืองเนาะ ครับ ครับ โอ้ยโอ้โห ถ้าเป็นของจริงตายแล้วทุกคน อะไรอ่ะ รถผมพัง อะไร ประชาชนทักค่า มาคนอีกสอง ทุกคนสำหรับคนที่เข้ามาดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ